สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะพบกับห้องเรียนวิทยาศาสตร์กับครูแนนนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ หัวข้อที่ครูแนนจะพูดถึงนะคะ ก็คือเรื่องของสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเรานะคะ ที่เราพบเห็นกันอยู่ทุกวันนะคะ เราก็จะแบ่งประเภทออกเป็น สิ่งที่ไม่มีชีวิต กับสิ่งที่มีชีวิต ซึ่งนะคะหัวข้อวันนี้นะคะจะพูดถึงเรื่องสิ่งมีชีวิตที่มีความสามารถพิเศษก็คือ สร้างอาหารเองได้ค่ะ นักเรียนพอจะทราบไหมคะว่ามันคืออะไร มันคือพืชนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะ หัวข้อที่จะพูดถึงก็คือเรื่องของ ส่วนประกอบของพืชนะคะ ส่วนประกอบแรกนะคะที่เราจะมารู้จักกันก็คือ รากนะคะ ที่คุณแอนชี้นะคะ รากนะคะหน้าที่หลักๆเลยนะคะ ก็คือจะช่วยยึดลำต้นให้ตั้งตรงนะคะ แล้วก็ช่วยในการดูดน้ำและแร่ธาตุนะคะ ขึ้นไปเลี้ยงส่วนต่างๆนะคะ เพราะว่าน้ำเนี่ยนะคะก็คือส่วนประกอบหนึ่งที่พืชใช้ในการสร้างอาหารนั่นเองนะคะ ทิศทางการลำเลียงก็คือจะลำเลียงจากด้านล่างขึ้นสู่ด้านบนนะคะ ต่อมาเรามาดูนะคะ ส่วนประกอบที่2นะคะที่เราเรียกว่าลำต้น นะคะ ลำต้นนะคะ มีหน้าที่อะไรนะคะ หนึ่งเลยก็คือช่วยชูกิ่งก้านใบนะคะเพื่อให้ใบเนี่ยได้รับอากาศและแสงแดดที่เต็มที่นะคะ หน้าที่ต่อไปก็คือช่วยลำเลียงน้ำนะคะจาก รับส่งต่อจากรากนะคะขึ้นมานะคะ แล้วก็ยังทำหน้าที่ลำเลียงธาตุอาหารนะคะ ขึ้นไปพร้อมกับน้ำด้วยนะคะธาตุอาหารที่พูดถึงนี้ก็คือปุ๋ยนั่นเองนะคะ ซึ่งลักษณะของลำต้นเนี่ยก็จะแตกต่างออกกันออกไปนะคะ ต่อไปมาดูนะคะ ส่วนประกอบที่3นะคะ ซึ่งมีอยู่เป็นจำนวนมากนะคะ ก็คือใบ นะคะจะมีหน้าที่หลักสำคัญเลยก็คือสร้างอาหารนะคะ การสร้างอาหารก็คือเป็นสิ่งอัศจรรย์มากของพืชนะคะ ซึ่งสิ่งมีชีวิตอื่นๆไม่สามารถเลียนแบบได้ นะคะ แถมยังทำหน้าที่แลกเปลี่ยนแก๊สและการคายน้ำด้วยนะคะคำว่าแลกเปลี่ยนแก๊สกับการคายน้ำเนี่ยมันเกิดขึ้นที่ตรงไหนนะคะ มันก็จะเกิดขึ้นที่บริเวณใบนี่แหละนะคะ แต่จะเกิดขึ้นตรงบริเวณที่เรียกว่า ปากใบนั่นเองนะคะ ต่อไปส่วนประกอบต่อไปนะคะ ส่วนประกอบ สุดท้ายนะคะ ที่ครูจะพูดถึงก็คือเรื่องของดอกนะคะ อยู่ตรงนี้ หน้าที่หลักๆของดอกนะคะก็คือช่วยในการผสมพันธุ์นะคะ แล้วก็เป็นตัวที่ช่วยให้แมลงเนี่ยนะคะ ดึงดูดความสนใจของแมลงนะคะ เนื่องจากว่าสีสันที่สวยงามนะคะ กลิ่นที่หอมนะคะ จะช่วยในการผสมพันธุ์นะคะของ พืชนั่นเอง นะคะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนประกอบหลักๆของพืชนะคะ การบ้านของครูแนนก็คือให้นักเรียนนะคะออกไปสำรวจพืชนะคะ ที่นักเรียนพบนะคะ ที่บ้านของนักเรียนนะคะ จากนั้นเนี่ยนำนะคะ พืชที่นักเรียนศึกษานะคะ มาวาดลงสมุด พร้อมทั้งเขียนชี้ส่วนประกอบนะคะ แล้วก็ระบายสีให้สวยงามนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็พบกันเพียงเท่านี้นะคะ เอาไว้พบกันนะคะคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ